มาบัง
แข็งไหมแข็งไหม
เอานี่
นี่นะครับแค่สองลูกเองครับ
สองลูกก็1,000พอดี
โอ้โหปัน
กินตำหุงอยู่วะ
นี่ครั้งแรก เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถึงเวลากินข้าวแล้ว
ตามความรู้สึกนะครับตอนนี้
บ่แซ่บว่ะ
เผ็ดมากเลยครับท่านผู้ชม
เอาเป็นคนใส่พริกเองเนาะ ใส่ไปเลยใส่ไปเลยว่าท่าน
แล้วเขายังช่วยไม่ได้
อันนี้มันเป็นอย่างไรที่มันมีมันตื่น
อร่อยดี สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้อยู่กับเชฟม่อนร้อนกระทะนะครับร้อนตะกะร้อนกระทะ
ร่อนกระทะ
ร้อนกระทะ <laughs> จำไม่ได้นะครับวันนี้เราจะไปทำอาหารกินกันที่ทุ่งนานะครับทุ่งนานะครับ
ทุ่งนาวันนี้เราจะเป็นเซียน
เอาเซียนนะ
เซียนดำ
เซียนดำพ่อมึงดิ
แต่ว่า ชุดนี้มันเป็นเซียนไม่ได้ว่ะไซมอน
ทำไมอ่ะ
ต้องใส่เสื้อ
ต้องใส่เสื้อนี่เหรอ
ตั้งใส่เสื้อเซียนเห็นไหมเนี่ยใส่
อ๋อ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนเสื้อ
อ๋อเป็นอันนี้เลย
เป็นเซียนเนี่ยมันต้องเสื้อเซียนเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
เสื้อเซียน
แต่กล้องก็ใส่
อ๋อเซียน
นี่เราจะไปทำกับข้าวกิน ข้าวนอกบ้านมีอะไรบ้างเดี๋ยว ไปดูกันที่นู่น
ตามไปดูกันนะครับตามไปดูกันเด้อ
เออ ใส่เสื้อเซียนก่อนใส่เสื้อเซียนเนี่ยเขาใส่เสื้อเซียนกันหมดแล้ว
เรียบร้อยดีนะครับ ใส่ข้างในไหม
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่เอาแค่นี้พอเออเอาแค่นี้อันนี้เอาทิ้งเอาทิ้ง
แบบนี้เนาะ โอ้ยอย่าทิ้งดิโอ้ยสมบัติ
นี่นะเดี๋ยวเราจะเดิน ล้อทุ่งนาเนี่ยเดินไปนู่น
ใช่ใช่
บกคำสานู่น
โอ้หนักว่ะ
เฮ้ยไม่หนักหรอก ที่แบกอย่างอื่นหนักกว่านี้อีก
เหรอ
เออ
หมายถึงอะไร
อุ้มได้เลย
ตะลึง โอ้ยด้วย
มีกล้วยสุกด้วยเว้ย กล้วยสุกกล้วยสุก
ขาดนะ
เอาอยู่วะนี่ มาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้ง
เก็บไหมเก็บไหม
นี่กล้วยเอาดิ
ชอบขิง นี่ไม่ได้ของไว้นะครับ
ขอแล้ว
ขอเขาแล้ว
ขอ กล้วยขอกล้วยหน่อยนะครับ
ขอกินหน่อย
เออไปเฮ้ยมันมีมันสุกทาเกลือนี่มันอร่อยนะเว้ย
ใช่
นี่ก็สุกแล้วนะเนี่ย
รอ
เนี่ย
เอาดิเอาดิ ของเขานะ
ไม่เป็นไรก็ลูกละ500
อ๋อลูกละ500
เออ
แค่แล้วใจตรงไหน
จ่ายที่โรงพักไง
โอ้ยเนาะ
จ่ายที่โรงพัก
ใจที่ลงพักเลย
เออเดี๋ยวเจ้าของกล้วยเขามาดูคลิปนี้
แล้วก็
รู้เลย
ตามไปจับเลยที่นู่น
เออตามไปจับเลยดิ
โอ้ my god
ทิ้งหลักฐานไว้
ยังไงยังไง
ทิ้งหลักฐานไว้
ยังไงในคลิปก็มีหลักฐานอยู่แล้ว
ไปได้นะ
ทำไมอ่ะ
ทิ้งหลักฐานเนี่ย
โอ้ยในคลิปก็มีหลักฐานอยู่แล้ว สิ่งเดียวที่ต้องทำก็คือ หา1,000เก็บไว้รอ
หาตังค์ก่อน
เออ หาตังค์จ่ายโรงพัก
เฮ้ยมันมีผัก ผลไม้หายากนะ
ทำไมอะไร
เนี่ยมาดูดูดู
มันกินได้เหรอ
กินได้ดิ
ลองกินดูดิ
เนี่ยมันเป็นผลไม้ที่หายากกินแล้วจะเป็นอมตะเลยนะ
ก็คือตัวอย่างดีอมตะนะ แล้วจริงทำไม ไม่อยากเป็นอตมะพระ นะครับท่านผู้ชม ทำบาฮูอะไรนะ
ทำฮุง
ทำบาฮู
ใส่อะไรก่อน
ใส่พริก
ใส่พริก ตลอดบ่น้องบักลังบัว
ต้องเด็ดล็อก
ใส่อีหยังแน่ก็บอกเขาแน่
ใส่พริกพริกแคมารูน คนมันถนัดอยู่แล้วไม่ต้องมอง มันก็ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่นี่ก็อยู่กับเซียนเซียนแคว
ของเท่ของเท่
ให้กำลังใจมันบ่
ให้กำลังใจ รุ่นนะ
รอดบ่
บ่รอดดอกว่าดิ
โอ้โห มาจากเทสมาเทไซเอก
ไม่ใส่อีก
อะไร
ขนล่วง
อะไรล่วงขนโอ้ยแล้ว
แล้วตัว
โอ้โหอย่ามาถ่ายใครจึงไปทับพ่อมึงอะ
เอา เราก็ต้องเกาะติดสถานการณ์เนี่ย
แต่มันก็ได้อยู่เนาะ
ชิมเบิ้งชิมเบิ้ง
มันก็แซ่บอีหลีดิ
เอาไปเทใส่เขียว นี่ใส่ ถาดตำถาดตำถาดมีตำถาด
ไปเลย
โอ้ ฝีมือดำเลยครับพี่น้อง มันยังอีก เอาขนมปังมากินกับตำบักหุ่งวะ
ใช่ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถึงเวลากินข้าวแล้ว
ไป กินข้าวที่ละเฮ้า
<laughs> ฝากติดตามด้วยครับผม กินข้าวกันเถอะ
มีข้าวอยู่เฮ้ยอันนี้มี เนื้อลวก โอ้
มาแล้วถึงเวลากินข้าวนะครับผม กินข้าวกันเด้อ โอ้ <laughs>
โอ้กับเขาเป็นแสบว่ามันดำมา
แบบเด้อ
โอ้ ตำหุง เดี๋ยวมา ลองผู้ประสบภัยอ่ะ เป็นยังไงวะ ถามความรู้สึกนะครับตอนนี้ รู้สึกได้แค่
บ่แซ่บว่ะ
อยากเขา ความรู้สึกคืออยากของ
บ่แซ่บ ว่ายน้ำเป็นไหม รถโดดน้ำ <laughs> บอกว่าแซ่บ
แซ่บอยู่มึงก็ว่ามันโอ้
แซ่บอยู่
ว่าไปสั้น
กิน กินมันก็ดีอยู่เลยกินนะแต่ถ้าบอกกินนะ
บ่กินดีกว่า
เหล้าขาวอยู่ไหนอะ
เฮ้ยบ่ได้เลยนี่เอาบักสองเศร้าบักสองเศร้า จัดให้มันแน่ โอ้ กินตำบักหุ่งกับขนมปังตอกเหล้าขาวพร้อม
นี่บักแตงเลย
เออ โอ้ย เป็นไรแขว
บ่แซ่บว่ะ
รสชาติที่เก่า
คือเก่า
บ่แซ่บคือเก่า
แซ่บอยู่
สงสัยต้องโดดน้ำก่อนจะอ้าปากพูดว่าแซ่บ
เฮ้ยมันแซ่บอยู่แซ่บ อยู่แสบอยู่ ข้าวนอกบ้านอย่างเงี้ยมันก็โอเคอยู่นะ ดำ
เผ็ดมากเลยครับท่านผู้ชม
เอามึงเป็นคนใส่พริกเองเนาะ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยว่าซั่น
แล้วเขายังช่วยไม่ได้เลย บอกแล้วครับ ว่าขนมปังมันกินได้กับทุกอย่างเลยครับท่านผู้ชม นี่เพื่อนอยู่ต้องลองเลย เอาไปด้วย เดี๋ยวตามจะสอน ตามผมด้วย ดู นี่ เอาขนมปังแบบนี้ใช่ไหม อยู่เอาหนึ่งอัน ใส่เลยครับท่านผู้ชม ซอยจุด้วยนะ นี่ ใส่เลย ใส่แบบนี้เลย อันนี้ไม่ต้องเอาเปลือกออกด้วยก็ได้ อันนี้มันกินได้เนาะ
ได้ เอานี่ด้วย
เออ โอ้ my god กินได้ครับ ดู แล้วเอานี่ใส่ด้วย แล้วก็เวลาอยู่ใส่ใช่ไหม
แซนด์วิช
นี่ อยู่เอาอันนี้มาปิดได้ โอ้ย จะลงไปไหน นี่มานี่ ปิดเลยครับท่านผู้ชม นี่ <laughs> โอ้ยเนาะ
มันแม่นบ่ล่ะดำ นี่บ่ โอ้ แม่นบ่ แม่นแน่บ่นี่ เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ บักนี้มันพาเฮ็ดหยังวะ อื้อหือ อื้อหือ
อร่อยปะ
เกินไปหัวหน้า
มันเป็นอะไรหรอก กิน นี่อ่ะ อร่อย
คอตายแล้วเนาะ เอา น้ำก่อน ติดคอนี่ถีบมันลงเลยเด้ แซ่บอีหลีวะ เซียนดำ สมแล้วที่เป็นเซียน อันนี้บ่แม่นหยัง คือติดคอ ติดคอว่า
ไอ้สัส
อันนี้บ่แม่นหยังเลย ที่มันนิดเดียวเห็นมันติดคอ
อร่อยดี
โอ้ย ผมเมื่อยเด้ แกติดคอวะ เอ้า
แล้วเอา
เออ จะติดคอ
ก็บ่รอดเลยท่านผู้ชม
เกือบบ่รอด เกือบบ่รอด โอ้ย เกือบเหลือแต่ซื่อ
ขอไปเลยท่านผู้ชมเกือบไม่รอดจริงๆ ครับท่านผู้ชมชีวิต ไม่ต้องการอะไรมากมายหรอกครับ แค่ต้องการชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับผม
มีความสุข
เออ มีความสุขเนาะเพื่อน
ไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่าง
ใช่ ไม่จำเป็นต้องมีทุกอย่าง แต่ถ้ามีก็ดีนะครับ
เออ มีก็ดี แต่มันไม่มีไง
เออ ถ้ามันไม่มีก็ต้องคิดบวกเนาะ
ก็คือ
ใช้ชีวิตให้ความสุข
เออ มีความสุข
ใช่ แค่นี้ก็พอนะครับผม ผมฝากไว้นะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วย แล้วอย่าลืมติดตามเชฟม่อนร่อนกระทะด้วยนะครับผม จะมีคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเพื่อนไม่ฝากอะไรเลยเหรอ ไม่มีอะไรฝากบ้างเลยเหรอ
ตอนนี้ก็ฝากชีวิตไว้กับอาหารของบักไดมอนด์ ฝากชีวิตไว้อย่างเดียว
เหรอ
ไม่รู้ว่าจะ
จะรอดไหม
จะรอดไหม ก็ฝากชีวิตไว้กับ EP นี้ฝากติดตาม EP หน้าด้วยนะครับ เชฟม่อนร่อนกระทะนะครับผม
ของแท้
โอเค บ๊ายบาย
Thank you, thank you, see you. <laughs> ขอบคุณตากล้องด้วยนะครับ <laughs> น้องบอล